สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeedGamer นะ แล้วนี่ก็อยู่ในเกม อะอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว Wolfenstein The New Order นะครับผมวู้ฮู้นะฮะ part ที่แล้วไม่ได้วู้ฮู้ลืมชื่อเกมนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ใน part ที่ สิบสี่ นะครับ อ่า หลังจาก part ที่แล้วเราได้จัดนะครับ จัดไม่ใช่จัดนะ เออไม่ใช่หมายถึง ในเรื่อง part ที่แล้วนะฮะ เราได้มาทำทำการ เขาเรียกว่านะ มาที่อุโมงค์นะครับ ใต้น้ำซึ่งเป็นทางลัดนะฮะ เป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราแล้วนะครับ ตอนนี้ ซึ่งเราก็ผ่านอุปสรรคมาได้แล้วก็จะลงไปต่อไปจะลงต่อไปนะครับ จุดหมายของเราก็คือไปคลังเก็บอาวุธหลักของนาซีนะครับผมเพื่อที่จะได้เอาอาวุธ หรือว่าเรือดำน้ำด้วยนะน่าจะรวมกับเรือดำน้ำด้วย ไปด้วยเพื่อไปมหาสมุทรนะครับผมแล้วก็ไปหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่ง การจะไปได้นั้นต้องผ่านทางน้ำนี้ไปให้ถึงแล้วก็ เหมือนจะพูดเกี่ยวกับเรื่องกบฏอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะอาจจะมีการชวนเพื่อนมากบฏด้วยนะอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวอันนี้จะมาลองดูกันนะครับลืมตั้งเวลาแล้ว เวรกรรมโอเคหนึ่งสองวิ โอ้ย
Age eleven,
อุ้ย
swam across Forney Lake on a bet over ten soldiers.
โอ้ my god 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 god
But it wasn't as dark as this.
โอเคมีทุ่นระเบิดนะครับต้องระวังให้ดี แปลว่า พวกนาซีนี่มันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะฮะ ผมว่าอ๋อรู้แล้วทำยังไง มีไม้กั้นใช่ไหมเอ้ยเราสักครู่นะฮะ โอเคมาละ อ่า ผมว่าเราต้องทำการจิ้มจิ้มแล้วเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตาย
Locked. Gotta come up with a way to clear the opening.
โอเค เราต้องหาทางไปซึ่ง ปืนนี้เราสามารถที่จะยิงได้นะครับยิงใต้น้ำได้ อ่ะเอออ่า ทำให้ดุนดุนระเบิดนะไปลอยติดอยู่ที่ตรงต้นไม้แล้วก็จะบึ้มบึ้มหนึ่งสอง ปุ่มโอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน <laughs> ขึ้นก่อน <laughs> เป็นอะไร อ่าขึ้นไปปุ๊บ ผมว่าต้องมีดุนเนี่ยแหละมันต้องเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างนะครับผมขอทำการ ว่ายไปหามันนะฮะ มันอาจจะไปช่วยชีวิตเราอีกทางหนึ่งก็ได้นะฮะ ลองดูลองดูใครจะไปรู้เนาะอ่าโอเค ดุนระเบิดดุนระเบิด ไปแล้วครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะระเบิดตรงทางเข้าหรือเปล่านะหรือว่าผ่านต่อไป ผ่านไปเฉย อ่ะ โอ้ โอเค ผ่านไปแล้วครับดุนระเบิดของเรานะฮะ ทุ่นระเบิดอ๋อนั่นไงมีจริงด้วยไประเบิดทางเข้าตรงนู้นอีกทางหนึ่งนะฮะ อ่าโอเค ดูสิว่าทางนั้นจะมีอะไร อ๋อเป็นทางที่ต้องผ่านไปดีนะครับบึ้มเลยบึ้มบึ้มเออ ปุ่มโอ้โห อ่าเรามาดูทางแถวๆนี้ก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่ะอ่ะโอ้โอ้วอตอาจจะมีเอกสารแดงนั่นไง ในนี้มันเปิดไม่ได้นะฮะโอเค ต่อไปนะฮะนี่ก็เปิดไม่ได้มีแค่นี้เอกสารแดงกากๆเนี่ยนะเวน มันต้องมีอะไรบางอย่างดีนะเพื่อน ไม่เอานะเพื่อนโถ่เอ้ยบ้าจริง โอเคครับ ต่อไปเรื่อยๆฮะไปต่อไปครับ ทางนู้นเป็นทางที่เราต้องไปนะครับซึ่งข้างล่างนี้มีอะไร เรามาดูกันนะฮะ มีอะไร เอ้า มันได้เอ้ยข้างล่างมีอะไรไม่รู้อะ ผมขอลองไปดูก่อนนะครับ ซึ่งอากาศ
Age nineteen,
อากาศ หายใจเราก็ไม่รู้ว่า
dove down the well to salvage father's watch, but it wasn't as deep as this.
เฮ้ย อากาศหายใจอากาศหายใจ โอ้โอ้ มาโคมาโครีบไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเค อ๋อเรามีสองทางให้ไปคือทางนี้กับทางนู้นนะครับ โอเคโอเค ทางนี้ก็ไปได้นะ เนี่ยทางมันเยอะอะ เลือกไม่ถูกว่ะ เอาทงๆนะประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ด้วย โอเคผมลองมาทางนี้ก่อนนะครับอุ้ย
Directly above you are the catacombs. There's an elevator that can take you right into the weapons depot.
เฮ้ย ไปได้เลยเหรอเอาจริง เฮ้ยมาถูกทางเฉยเลยฮะ มันยอดเยี่ยมมาก จะไปเลยดีไหมหรือว่าเราจะลงไปข้างล่างเพื่อไป ทำการหาเต่าทองฮะ ผมว่าไม่ work ว่ะ แต่ลงมาแล้วอ่ะ <laughs> ลงมาแล้วครับ โอเคตรงนี้มีทาง อ่ะลองขึ้นไปดูแล้วกันเนาะ มันน่าจะเป็นทางเชื่อมแหละนะดูจากสภาพนี่ครับ ทางที่เราต้องมาพอดี ซึ่งมันต้องมีอะไรบางอย่างครับอยู่แถวนั้นแน่นอน นี่ไงวู้ฮู้ โอ้โถระดับใหม่แล้ว เอ้ยนี่ด้วย ยังไง ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์จริงๆครับ แล้วก็มีเอกสารอะไรไม่รู้ตรงนี้ นะฮะหรือว่าอะไรบางอย่างเอาช่างมันแล้วกัน อ่ะ หรือว่าที่เราจะมาน่าจะมาทางนี้ครับ อ่า work แอม work มากอ่ะ เราจะขึ้นไปยังไงยง <laughs> ชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่ลงไปแน่นอนอ่ะผมไม่ลงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยแล้วมันขึ้นไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะขอขอดูก่อน ขึ้นไม่ได้โอเค ลงข้างล่างก็เหมือนไปตายนะครับเพราะว่าข้างล่างอันนี้มันเป็นหลุมโหวโหววงวงเว้งเลยฮะวงเว้งฮะ ว่าเว อ่ะเผื่อจะมี อาจจะนั่นได้ ไม่ได้วะ โอ้ยแย่ ไฟฉายกดตัวไหนนะ จำไม่ได้ละ อ่ะทางนี้ไปได้นะฮะ อ้อมไปได้นี่หว่า โอเคทางนี้ไปได้นะครับ เฮ้ยผมเปิดไฟฉายไม่เป็นขอขอมั่วก่อนเปิดตัว Z ปะ ไม่ใช่ ตัวไหนวะ ช่างมันแล้วกัน โอเค เปิดไฟฉายนะฮะเปิดไฟฉายไม่เป็น แล้วก็ต้องใช้นี่ไป เดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่าฮะเออทุบ นี่ โอ้โหอย่างนั้นเชีย มีการช็อต <laughs> โอ้มันใช้
Excellent, Captain Blazkowicz. You are now inside the weapons depot.
พลังงานหมดแล้ว
This is the second phase of the plan to gain access to Set's underwater safekeep.
โอเค ผมเจอ อื
This munition stock there is a cargo train.
ม อะไร ไม่รู
The train is packed full.
้
Small arms, artillery shells, torpedoes and such for distribution to the Nazi war machine. You will steal this train.
อ่า
Small arms we can use to strengthen our fighters, but the real target is securing the torpedo delivery.
เอ่ อ
This will allow you to board and seize control of a Nazi U-boat.
โหยเยอะยาว ว้าว
But first things first, steal the train.
เกมมันก็บ่นอะไรก็ไม่รู้นะ ฮะ
Locate the train and drive it to the abandoned underground train station north of there. Our people will be waiting for you at the station. Klaus will give you further details on the ground.
พูดอะไรเกี่ยวกับแบนดิตวะแป๊บนึงผมยังงงๆอยู่นะฮะขออภัยด้วย โอเค ตอนนี้เรา มันมีอะไรบางอย่างที่ เดี๋ยวนะ โอ้เชิด เออในนี้ต้องมีอะไรบางอย่างเอ้าไม่มีอะไรเลยขวด ขวดตำรวจมาก ไม่ได้ครับมันไม่พอ <laughs> โอเคมันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันสามารถที่จะปลดล็อกประตูบ้านนี้ได้นะฮะ เกาะก็เต็ม ก่อนนะขอดูทางก่อนเราต้องออกไปจากห้องนี้ซึ่ง ยิงไม่ได้ด้วย อืมเอ้ยไอ้ลวดนี้มันโอเครู้ละ ไอ้ลวดบ้านี่ฮะลวดบ้า เออเราจะวาดเป็นรูปหัวใจใช่ไหมไม่จำเป็นแล้วมั้งเนี่ย โอเค รถไฟเพิ่งไปเลยนะ ผมว่ามันนานแล้วนะที่จะที่ไปเมื่อกี้ โอเค ข้ามไปฮะ ระวังโดนรถไฟชนนะฮะ ผมบอกตัวเองอยู่ฮะ วิ่งครับวิ่งวิ่งครับ อ่าอุ้ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้น อ่ะ อ๋อตอนนี้เจอหัวหน้าครับหัวหน้ามีหลายมีอยู่สองคนนะครับ ขอดูแถวๆนี้ก่อนนะ ว่ามันมีบ้าอะไรบ้าง อ่าผมขอเปลี่ยนเป็นปืนเก็บเสียงก่อนนะครับ ติดจุกเข้าไปโอเค เจอใครยืนอยู่ยิงแม่ง นี่ครับ แล้วก็ปามีดกดตัวคลิกเมาส์กลางใช่ไหม โอเคทางนี้ไปถูกต้องครับอยู่ประมาณแถวๆนี้นะฮะ แต่เราแต่ผมขออ้อมก่อน ผมเจอละอยู่ข้างบนคนหนึ่ง โอเคโอเคมันมันไม่เห็นเรา อุ้ย กดได้เลยด้วยกดได้ด้วยเหรอ เอียวเอียว เราจะไปอย่างนี้เงียบไปอย่างนี้โอ้ยเต็มเลยบ้าเอ้ย มันเห็นได้ไงอะเอ้า โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย มาก็มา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  เปลี่ยนปืนไม่ทัน มาได้เลย จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เกมนี้มันไม่ใช่เกมเหมาะกับ stealth นะฮะของจริงเลยกดกดแม่ง นี่ไง โอเคโอ้ shit
You're having trouble starting the train.
ไฟดันโฮแม่ง ไม่มีระเบิดด้วย
It could be that the switch for the railway tracks is in the wrong orientation.
ยิงยิงยิง ยิง
There should be a control room nearby that will allow you to manipulate the switch.
โอ้โห หัวหน้า เฮ้ย แม่งเลย อืมโอ้ยตัวแตก โอ้โหกอดด้วยตัวแตกไปดิ ตัวแตกไปตัวแตกไป ตัว ตัวแตกตัวแตกตัวแตกอืม ปืนมันร้ายกาจมากเลยฮะ ผมมาเยอะมากอะ เอาไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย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 โอ้โห คน <laughs> โอเคตอนนี้เรามีกระสุนอยู่หลายนัดอยู่พอสมควรฮะหลายนัดด้วย กล้องเป็นไงบ้างโอ้กล้องมันพังอยู่แล้ว โอเค สงสัย stealth มันจะไม่ใช่มันไม่ได้ผลกับผมแล้วล่ะ นะฮะ มัน <laughs> โคตร fail ทุกคนว่าเอ้ยพี่ไอเล่นบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ธรรมดาครับผมธรรมดาแล้ว ความเทพอ่ะเขาเรียกว่าความเทพเว้ย เออไง เกมนี้เต็ม เปลี่ยนอาวุธไม่ค่อยถนัดเลย มันอยู่ที่เลขอะไรเลขสี่อะ อาวุธอยู่เลข โอเคเลขสี่นะครับ มา มาต้อนรับภาคหนึ่งกันเถอะเอ้ยภาคสองไม่อยากเล่นภาคสองมากเลยนะเว้ยโคตรน่ามันถึงจะมีการ เล่นมาให้ดูแล้วหนึ่งหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับสี่สิบนาทีกว่าๆโอ้ยอย่างมันน่ะ ยิงกันยับ ไม่สนใจโลกกันเลยทีเดียวนะนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่าเราต้องทำการใช้ปืนพลังงานนะครับเพื่อยิงแม่ง เอาไงเดีย อืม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 มันต้องได้ผล เดือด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 นี่ปืนนี้แหละ โอ้ตัวยู่ตัวนี้หายไปครับ เออมันต้องงั้นสิ ไอพวกกากเอ้ย โอเค เหมือนรู้สึกว่ารถไฟเราสามารถกดได้ใช่ไหมเรากดไปแล้วใช่ไหม มาลองดูก่อนนะฮะ เรากดรถไฟคันนี้ได้แล้ว นี่รถไฟขี่เป็นอาวุธเหรอ โหร้ายกาจว่ะ นะฮะ รถไฟอันนี้แล้วเรากดไปแล้วใช่ไหมมันมันกดไปเพื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็แปลว่าเอาเป็นว่าปล่อยมันไป เฮ้ยจ้ะ อ่าเรามาเติมพลังงานฮะนี่เติมเร็วมากๆเลยครับปืด ดูดฟุดฟาดฟุดฟาดเลยฮะ แล้วก็เอานี่มานะครับ ข้างบนนั้นคงไม่มีอะไรนะครับโอเคเรามาเปิดต่ออีกรอบนึง เอี้ยวตัวไหม เอี้ยวไหม โอเค เปิดได้สุดเลยครับเพื่อมันจะปิดเองอย่างนี้แย่เลย จริงด้วยฮะ ฮัลโหล อ่ะ ทำลายกล่องนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไอ้กล่องวะเอ้ยนี่อะกล่องเออเออโหยสนุกสนานเหลือเกิน อ่าไม่มีอะไรเลย ของเราเต็มแล้วคงไม่ต้องทำลายแล้วนะฮะเอ่อตรงนี้เหมือนเราต้องไปไปยึด control room ใช่เพื่อเปิดประตูหรือเปล่าเฮ้ยข้างบนมีปืนเฉย อะไรวะ เราเก็บได้ เก็บได้เก็บได้เฉย ข้างล่างก็มีอะไรวะเนี่ย stealth มันคงไม่เหมาะเลยใช่ไหม อุ้ยระเบิดก็มาว่ะ ตอนนี้เราต้องเดินไปข้างบนนะครับไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างบนแต่ผมว่าน่าจะข้างบน เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ กอกแกกกอกแกกโหล นี่มันกล้องโง่ๆนี่นะ อ๋อข้างบนเป็นชั้นสองของไอ้เจ้านี่ ซึ่งก็ไม่มีอะไร โอเค นี่ไง control room เราจะเข้าไปกันแล้วก็กดแม่งเบยโอ้เย่ กูชอบวู้ ของนี่ดีว่ะ อืม กดไปดี กดไป
Our ground team is in position by the abandoned train station north of your location, William. They will meet you when you get there.
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถไฟนะครับ ไอ้ข้างล่างนั้นมันมีอะไรวะ ใครรู้บ้างบอกที อุ้ย ไอ้บ้านั่นมา อ้าว <laughs> แค่นี้ตายแล้ว อีเสียเลือดเสียเลือด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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  โอเค ยังถือว่าโอเคฮะ อืมอืม เปลี่ยนปืนได้แล้วแมคโครแมคโครเปลี่ยนปืน เออเออเออ โอเคผมขอเปลี่ยนปืนปืนธรรมดาดีกว่า โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยอันตรายอันตราย มันดุมันดุอะมันดุ อืมเดือดทะลุจุดศูนย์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  ไม่ได้ไม่ได้ฮะ โอ้โอ้ เอ้ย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  มัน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 ไม่ระเบิดอ่ะเอ้ย ปาระเบิดผิดด้านโอ้ยมันเยอะมากเลยครับ เอาไงเดียต้องเข้าประตูนั้นไปเฮ้ยจุ๊บ โอเคอ่า โอ้ my god ทำไมครับเราใช้ปืนนี่แหละเรื่อยๆฮะจนกว่ามันจะตาย มาเลยมาเลยโอ้โหต้อนรับกันเป็นชุด โอ้ตายแล้วเหรอ เออเออไอ้ผิดด้าน มันต้องขึ้นไปข้างบนน่ะเอาไงดีอะ ฮัลโหล โอ้ยตัวตัวนี้แตกครับ เรายังมีกระสุนเหลือใช่ไหม จะเอาไงกับพวกนี้ดีวะ อืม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  โอ้จะตายครับ <laughs> เราต้องใช้วิธีนี้แหละฮะ เลือดเหลือยี่สิบครับ ยิงพืชเดียวก็ตายแล้วเนี่ย อุ้ยสิบเจ็ดเอาไงดีวะ อุ้ย โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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 เฮ้ยจุ๊บ โอเคโอเคโอเคไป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  ในกล่องในกล่องมันต้องหากล่องครับ ที่สามารถ ที่จะ มีอะไรไหมไม่มีเหรอ บ้าจริง ระบบปืนมันมันเยอะเกินไปฮะ อุ้ยจะตาย โอ้ยจะตายเอาไงดีเออไปแล้วฟิว โอเคโอเค อันนี้จริงใช้ปืนนี้ก็ได้นะแต่ว่า อืมมีระเบิดเว้ย มันอยู่ไหนอะ ปัดโทบ เอียวตัวฮะระบบเอียวตัว ยิงไปฮะยิงตรงแขนไปฮะ ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย ร้ายกาจร้ายกาจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมเริ่มวิกฤตละ อุ้ย เอาไงดีอะทุกคนหนึ่งสองฟิว โว้ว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูตาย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 กูตายจืด โอเคโอเคโอเค โว้ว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 โอ้ยมันมัน มันสุดๆนะครับมัน ผมจะเอาไงดีผมต้องโอเคได้แล้ว ผมต้องหาเกาะก่อนตรงนี้นะจังหวะนี้ อ่ามาละตูมาละไอ้พวกงั่ง ผมควรจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วล่ะ เฮ้ยปืนนี้มันหมดหมดอายุแล้วนี่หว่า หมดอายุการใช้งาน ปืนธรรมดาดีกว่าฮะแล้วก็ยิงแม่งเข้าไปเยอะๆ ผมต้องการเลือดมากกว่านะจริงๆ ก็ต้องเสียเวลากับไอ้ตรงตรงนี้ไปก่อนนะครับช่วงนี้ เราไม่มีระเบิดใช่ไหม เออโอ้กว่าจะตายได้ เฮ้ยมันยังมีอีกเหรอ โอ้ยตายอ่ะ อ่า shit ย่ามาสู้กัน โคตรแรกครับโคตรแรก ผมจะตายเอา เอ้ยจะตายจะตายจะตาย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 เออ ยิงตายตายเออตายให้หมด มีเปล่ามีเปล่า มีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยมันจะมีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน ได้หมดครับได้หมด อืมอืม มีอีกบ่ เมื่อกี้ตายแบบกากๆนี่เขานี่แหละเอาจริงเอา นี่เอาจริงเหรอ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ได้ขโมยปืนคนอื่นมาก่อน เวน นี่แหละความกากๆดอยๆนะฮะผมลืมไปว่าตัวอื่นมันก็มีปืนนี่หว่านะฮะโอเคเรามากดนี่ต่อ เย้ สวัสดีเพื่อน แหมมันรอเลยนะ
You get out clean? Anyone following you?
No.
No. What do you mean, no?
ไม่
Yes?
อะไร
I have a friendly face. Delivers to the naval yard.
หรือว่าเนี่ยหรือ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 นี่
Most.
คือคลังอาวุธ
Gut, nimm nicht so viele Kisten, sonst merken die, dass etwas nicht stimmt. Ja, ja. They supply the torpedoes to all the Nazi U-boats in Europe. You will hide in the torpedo. Horst will slip it back into main supply. And you will wake up on a U-boat for breakfast time.
โอเค
Once we have a U-boat, we take it to Set's secret safekeep, yeah? Any sailors, get in the way. Bang bang soda pop.
Come on, man. I'll fuck the pig, you just hold the ears.
Okay, Career Johnny.
โหแล้วแบบเป็นขี่เป็นอาวุธแล้วแบบอืม
Get in the torpedo.
เป็นอะไรที่แบบ
Once you board the U-boat, patch this thing into the communication room and raise the antenna buoy.
<laughs>
We need radio contact.
โอเค อ๋อ เอางี้นี่เอง โหยตายเหอะ
Dark dreams seem to fade. Too far out of reach.
<laughs> ชิบหาย
Now I just miss the light.
โอเคครับ โห เอาไอเดีย มันขึ้น object มายังวะ อ่า มา โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปขโมย เอ่อ U-boat มันครับ คือ U U เรือ เรือ U นั่นแหละนะฮะ ซึ่งจะเป็นยังไงต่อไปนี่มาติดตามชมได้เลยนะ เอ้ย มาติดตามกัน part หน้าแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปว่าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ เย้